สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดงานสัมมนาวิชาการครบรอบ 10 ปี โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย กับการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนแบบออนไลน์ เวลา 8:56 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องประชุม อาคารหอพระสมุดส่วนพระองค์วังสะปทุม ทรงเปิดงานสัมมนาวิชาการครบรอบ 10 ปี โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย กับการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนโอกาสนี้รองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญ ประธานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย กราบบังคมทูลเบิกผู้แทน 8 ภาคี เข้ารับพระราชทานบันทึกข้อตกลง ซึ่งเป็นบันทึกข้อตกลงที่ทำต่อเนื่องมาเป็นฉบับที่ 3 ในครั้งนี้มี 8 ภาคีประเทศไทยทำร่วมกับมูลนิธินักวิจัยน้อยประเทศเยอรมนี การสัมมนาครั้งนี้ถ่ายทอดสดผ่านสื่อออนไลน์อิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ เป็นการปรับรูปแบบการจัดงานในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒรับและส่งสัญญาณออนไลน์จากที่ต่างๆ ถ่ายทอดให้ผู้ที่เข้าร่วมงานได้รับชม มีผู้นำเครือข่ายท้องถิ่น และคณะทำงานของโครงการกว่า 3,500 คนจาก 238 เครือข่ายทั่วประเทศเข้าร่วม โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสเปิดการสัมมนาซึ่งมีใจความตอนหนึ่งดังนี้
เนื่องจากโครงการใช้สิ่งที่มีอยู่รอบตัวเป็นสื่อการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ จึงไม่ใช่เรื่องยากหรือไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในธรรมชาติรอบตัว และในชีวิตประจำวันของแต่ละคน การฝึกให้เด็กมีอุปนิสัยช่างสังเกต ชอบค้นคว้าหาคำตอบของปัญหาด้วยตนเอง ตามกระบวนการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ ทำให้เด็กเจริญเติบโตด้วยความเข้าใจสิ่งที่พบเห็นรอบตัวอย่างมีเหตุผล และมีวิจารณญาณ งานเป็นที่ประจักษ์
จากนั้นทรงปาฐกถาพิเศษหัวข้อบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกับการศึกษาเพื่อความยั่งยืน และได้ทอดพระเนตรการบรรยายผ่านโปรแกรมออนไลน์จากดร.ไมเคิล ฟริดประธานกรรมการบริหารมูลนิธินักวิจัยน้อยประเทศเยอรมนี และนางซิปลีไซเดอร์ ผู้อำนวยการโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศออสเตรเลียจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผ่านโปรแกรมออนไลน์ ประกอบด้วยวีดิทัศน์ครบรอบ 10 ปี บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และผลงานของผู้ร่วมโครงการรวม 3 นิทรรศการได้แก่ ผลงานกิจกรรมของครูปฐมวัยที่โดดเด่น สะท้อนการประยุกต์เข้ากับบริบทท้องถิ่นและสังคมจาก 13 โรงเรียน นิทรรศการกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นการนำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ 9 หัวข้อที่โครงการทำในช่วง 9 ปีแรกมาเชื่อมโยงกับแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืนและผลงานโครงงานของนักเรียนระดับประถมศึกษาที่โดดเด่นจำนวน 6 ผลงาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2553 ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อปลูกฝังนิสัยรักวิทยาศาสตร์และทักษะทางวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กปฐมวัยเริ่มต้นมีโรงเรียนเข้าร่วมเพียง 221 โรงเรียนปัจจุบันขยายผลสู่ 29,129 โรงเรียนใน 238 ผู้นำเครือข่ายท้องถิ่น ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาได้ขยายโครงการไปทั่วประเทศมีความร่วมมือกับภาคีที่เข้มแข็งจากประเทศเยอรมนีและออสเตรเลียโดยปรับปรุงพัฒนางานให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ในประเทศไทยช่วยเสริมสร้างเจตคติทางวิทยาศาสตร์ให้นักเรียนระดับอนุบาลสนใจศึกษาต่อในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเพื่อสร้างพื้นฐานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ส่งผลต่อการพัฒนาทรัพยากรของประเทศในอนาคต สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 ของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบและสถานศึกษาในพระราชานุเคราะห์ เวลา 17:34 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารโรงโขนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวังในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 ของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายโรงเรียนพระดาบสศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมและโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล จากนั้นพระราชทานทุนการศึกษาพระราชทานรางวัลเรียนดีและประกาศนียบัตรแก่นักเรียนและนักศึกษาจำนวน 208 คนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เปิดทำการสอนเป็นปีที่ 39 นับเป็นโรงเรียนต้นแบบแก่สถานศึกษาอื่นๆในหลายๆด้านโดยเฉพาะการปฏิรูปการศึกษาการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยและงานช่างฝีมือด้านต่างๆซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานและพระราชทานแนวพระราชดำริเพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่อง นายจรัญธาดากรรณสูตรองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง ประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง ประจำเดือนมีนาคม 2564ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ นายจรัญธาดากรรณสูตรองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง และพลเอกกบนาถรุดดิษฐ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรอง และขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบาย ครั้งที่ 5/2564 เพื่อติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง ซึ่งได้พัฒนาปัจจัยพื้นฐานในพื้นที่ของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นำระบบ smart microgrid ระบบไฟฟ้าชุมชนแบบอัจฉริยะที่ผสมผสานระหว่างไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงและพลังงานทดแทนมาใช้ โดยนำพลังงานน้ำจากน้ำตกสิริภูมิไปผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อรองรับกรณีไฟฟ้าหลักเกิดปัญหาและพัฒนาการส่งเสริมอาชีพของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ รวมทั้งผันน้ำไปใช้ในบ่อเลี้ยงปลาเทราปลาสเตอร์เจียนในหน่วยวิจัยประมงที่สูงดอยอินทนนท์ระบบ smart microgrid นี้สามารถผลิตไฟฟ้าได้จำนวน 210 กิโลวัตต์ให้พลังงานไฟฟ้า 1 ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงต่อปี จากนั้นองคมนตรียังได้ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินความช่วยเหลือราษฎรในเขตพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสำคัญในรัชกาลปัจจุบันที่นำรูปแบบและแนวทางโครงการหลวงโมเดลซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ปัญหาการปลูกฝิ่นความยากจนรวมทั้งการเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยเร่งจัดทำแปลงสาธิตเพื่อเป็นตัวอย่างแก่เกษตรกรและเป็นจุดถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จในการพัฒนาอาชีพตามเป้าหมายได้โดยเร็ว องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดแพร่และเชียงราย ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 25 อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพ องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนที่เปิดสอนเมื่อปี 2538 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนแบบสหศึกษาประเภทอยู่ประจำ ปัจจุบันมีนักเรียน 475 คน มีครูและบุคลากร 73 คน โดยผู้อำนวยการโรงเรียนได้รายงานการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค และเสนอของงบประมาณในการพัฒนาโรงเรียน เช่นการสร้างโดมบริเวณหน้าเสาธง เพื่อกันแดดกันฝนแก่นักเรียน บ้านพักนักเรียนชั่วคราว เพื่อใช้เป็นที่พักสำหรับการฝึกซ้อมกีฬา และติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ทดแทนการใช้ไฟฟ้า พร้อมกันนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมกิจกรรมทักษะอาชีพของนักเรียน เช่นการทำขนมอบและเบเกอรี่ การทำผ้าปากชาวเขา และอาชีพเสริมสวยที่สามารถสร้างรายได้เสริมแก่นักเรียน และนำไปประกอบเป็นอาชีพได้ในอนาคต ในวันเดียวกันองคมนตรียังได้ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 เวียงเก่าแสนภูวิทยาประสาท อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 1,867 คน ข้าราชการครู 99 คน ครูพิเศษ 9 คน บุคลากรสนับสนุนการสอน 24 คน นักศึกษาประสบการณ์วิชาชีพ 19 คน รวมทั้งสิ้น 151 คน โรงเรียนมีผลการดำเนินงานด้านต่างๆ เช่น การพัฒนาเครือข่ายอินเทอร์เน็ตภายในโรงเรียน การซ่อมแซมและปรับปรุงหอพักเรือนนอนสำหรับนักเรียนพักนอน อีกทั้งยังได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนที่หลากหลายในรูปแบบโรงเรียนเตรียมอาชีพ อีกทั้งได้พัฒนานวัตกรรม โรงเรียนศาสตร์พระราชา โรงเรียนแห่งการแบ่งปันและเรียนรู้ร่วมกัน โรงเรียนแห่งโอกาสและการพัฒนา โรงเรียนดิจิทัล และโรงเรียนแห่งความสุข ตลอดจนจัดตั้งกองจิตอาสารปค 15 ราชภักดี เพื่อสืบสานพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีไปติดตามสถานการณ์การเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอชนบทพร้อมกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 996 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอซึ่งจะเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจจากนั้นองคมนตรียังได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลชนบทอำเภอชนบทจำนวน 10 ครอบครัวซึ่งเป็นตำบลหนึ่งที่ประสบความเดือดร้อนในครั้งนี้จังหวัดขอนแก่นได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 มีนาคม 2564 ได้รับผลกระทบทั้งหมด 10 อำเภอ ประชาชนได้รับความเดือดร้อน บ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหายจำนวน 996 ครัวเรือน วัด 4 แห่ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพรวดีและคุณวราวิทย์นะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิชเพชรวงศ์สิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ